ครับสวัสดีครับ นี้ผมอยู่ที่วัดศรีษะทองนะครับ บรรยากาศข้างในนะครับ ตรงนี้ต่อแถว บูชาดอกไม้นะครับ ลำแก้บนนะครับ
ก็ขอให้คุณสมบัติ คุณจิรวัฒน์ครอบครัวสุภายคุณธนวัฒน์ครอบครัวรุ่งดีขอให้ทั้งสามท่านและสองครอบครัวที่ได้เอ่ยนามสมมาตรปรารถนา ให้เงินทองไหลมาเทมา มีโชค มีลาภมีความสุขร่ำรวยเงินทองหน้าที่การงาน
พรุ่งนี้คนจะเยอะกว่านี้นะครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โชคอำนวยบุญมาช่วยร่ำรวยตลอดปีพระราหูคุ้มครองตลอดไปนะคะ
กันยัง
สาธุสาธุ
ลายหอมครับ
เสร็จแล้วก็เรียก
ไปเลย
ไปรอบต่อไปนะคะของคุณที่ได้คุย
สามอันเราอะยกมือไหว้แล้วเราจากมกราสามอันเลย สามอันเลยอันนี้แหละ